เสียงอ่านคำพิพากษาวันละ 9 ฎีกา เฉพาะกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 692/2564 การจัดการทำศพเป็นกิจการอย่างหนึ่งซึ่งไม่เกี่ยวกับทรัพย์สินของผู้ตาย การจะทำให้บังเกิดผลบังคับได้ตามกฎหมาย ก็ต้องแสดงเจตนาโดยธรรมเป็นพินัยกรรมตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 1646 ซึ่งจะต้องทำตามแบบใดแบบหนึ่งที่กฎหมายกำหนดไว้ 5 แบบ ตามมาตรา 1655 ถึงมาตรา 1663 โดยมาตรา 1663 กำหนดหลักเกณฑ์ที่จะทำพินัยกรรมด้วยวาจาไว้หลายประการ แม้ผู้มรณภาพสั่งเสียโจทก์ให้ช่วยฌาปนกิจศพผู้มรณภาพก็ตาม แต่ไม่ต้องด้วยหลักเกณฑ์ที่จะกระทำได้ดังกล่าว ดังนั้นคำสั่งเสียของผู้มรณภาพที่ให้โจทก์เป็นผู้จัดการทำศพผู้มรณภาพย่อมไม่บังเกิดผลตามกฎหมาย ผู้มรณภาพมีทรัพย์มรดกเป็นเงินสดและที่ฝากไว้กับธนาคารซึ่งได้มาในระหว่างเวลาที่อยู่ในสมณเพศ ย่อมตกเป็นสมบัติของวัดจำเลยที่ 1 ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1623 แม้โจทก์และน้องคนอื่นของผู้มรณภาพเป็นทายาทโดยธรรมในลำดับที่ 3 ตามมาตรา 1629 อนุ 3 แต่ไม่มีสิทธิรับทรัพย์มรดกของผู้มรณภาพย่อมไม่อาจที่จะมอบหมายตั้งให้บุคคลใดเป็นผู้จัดการทำศพผู้มรณภาพ การที่จำเลยที่ 1 ซึ่งเป็นบุคคลผู้ได้รับทรัพย์มรดกโดยสิทธิโดยธรรมตามผลของมาตรา 1623 เป็นจำนวนมากที่สุด จึงเป็นผู้มีอำนาจหน้าที่จัดการทำศพผู้มรณภาพตามมาตรา 1649 วรรค 2 โจทก์ไม่มีอำนาจฟ้องให้จำเลยที่ 1 ส่งมอบศพผู้มรณภาพแก่โจทก์ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 346/2564 การนับระยะเวลาในการครอบครองติดต่อกันตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 1382 ถือเอาระยะเวลาครอบครองของฝ่ายผู้ครอบครอง การที่ผอผึ้งเจ้าของที่ดินนำที่ดินพิพาทไปจดทะเบียนจำนอง หามีผลกระทบต่อการนับระยะเวลาในการครอบครองปรปักษ์ที่ดินพิพาทไม่ เมื่อผู้ร้องครอบครองที่ดินพิพาทมาจนถึงวันฟ้อง เป็นระยะเวลาติดต่อกันเกินกว่า 10 ปีแล้ว ผู้ร้องย่อมได้ไปซึ่งกรรมสิทธิ์ในที่ดินพิพาทโดยการครอบครองปรปักษ์ตามบทบัญญัติกฎหมายดังกล่าว คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 123/2564 ตามหนังสือให้ความยินยอมของจำเลยที่ 3 คู่สมรสในการทำนิติกรรมระบุว่าคู่สมรสขอให้ความยินยอมต่อการที่คู่สมรสทำคำขอสัญญาตกลงเกี่ยวกับขอใช้สินเชื่อทุกลักษณะหรือนิติกรรมใดๆกับโจทก์อันมีลักษณะเป็นการให้ความยินยอมไว้เป็นการทั่วไป ซึ่งเป็นเพียงการแสดงเจตนารับรู้ที่จำเลยที่2สามีไปทำนิติกรรมหาใช่เป็นการให้สัตยาบันตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1490 อนุ 4 ไม่ เนื่องจากไม่มีข้อเท็จจริงหรือพฤติการว่าจำเลยที่3รับรองการที่จำเลยที่2ก่อหนี้ขึ้นแล้วตามมูลหนี้ที่มีการทำสัญญาค้ำประกัน จำเลยที่1คงปรากฏเฉพาะการที่จำเลยที่3รับรู้ถึงการเข้าทำสัญญาค้ำประกันของจำเลยที่2เมื่อจำเลยที่3ไม่ได้ให้สัตยาบันการก่อหนี้ตามสัญญาค้ำประกันที่จำเลยที่2คู่สมรสได้กระทำไป จำเลยที่3ย่อมไม่ต้องร่วมรับผิดกับจำเลยที่1ตามฟ้อง คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 3027/2563 การชำระหนี้อย่างอื่นแทนการชำระหนี้ที่ได้ตกลงกันไว้นั้นเป็นเรื่องของการชำระหนี้ส่วนการแปลงหนี้ใหม่เป็นกรณีของการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เป็นสาระสำคัญแห่งหนี้เป็นผลให้หนี้เดิมระงับไปเกิดความผูกพันตามหนี้ใหม่ ข้อตกลงในเอกสารมีความชัดเจนในลักษณะของการตกลงระงับหนี้เดิมแล้วแปลงเป็นหนี้ใหม่โดยการเข้าเป็นผู้ถือหุ้น มีการระบุชัดเจนว่าเมื่อลงนามในข้อตกลงเสร็จสิ้นแล้วนักลงทุนจะไม่มีหนี้สินค้างชำระในบริษัทจำเลยที่1หรือกับผู้ถือหุ้นรายปัจจุบันโดยตามความเป็นมาของเรื่องราวข้อเท็จจริงที่ปรากฏในข้อตกลงเป็นกรณีที่จำเลยที่1ไม่สามารถชำระหนี้เดิมได้ต้องเปลี่ยนมาเป็นการให้โจทก์ถือหุ้นในบริษัทแทน ทั้งหนี้เดิมนั้นก็ไม่ใช่หนี้ที่มีการกู้เงินเพียงอย่างเดียวโดยทั่วไปแต่มีการตอบแทนผลประโยชน์โดยบ้านและสิทธิการใช้สนามกอล์ฟ ในส่วนของบ้านก็มีการทำสัญญาซื้อขายไว้ด้วยหลังจากนั้นยังมีการระบุเกี่ยวกับการบริหารจัดการต่างๆติดตามมา กรณีจึงไม่ใช่เป็นเพียงการที่จำเลยที่1ชำระหนี้อย่างอื่นแทนการชำระหนี้ตามที่ได้ตกลงกันไว้กับโจทก์และโจทก์ยังไม่ได้รับชำระหนี้แต่เป็นการข้ามขั้นในเรื่องของการชำระหนี้มาเป็นการทำสัญญาเปลี่ยนแปลงสิ่งซึ่งเป็นสาระสำคัญแห่งหนี้คือวัตถุแห่งหนี้ทำให้หนี้เดิมระงับเกิดความผูกพันแห่งหนี้ตามเอกสารที่ได้ทำขึ้นใหม่จึงเป็นการแปลงหนี้ใหม่ที่คู่กรณีผูกพันตามเอกสารโจทก์จึงไม่มีสิทธิ์ทวงถามบังคับตามหนี้เดิม คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 8873/2563 คดีก่อนศาลพิพากษาให้จำเลยส่งมอบรถยนต์ที่เช่าซื้อคืนแก่โจทก์หากคืนไม่ได้ให้ใช้ราคาแทนพร้อมให้รับผิดชำระค่าเสียหายจำเลยนำรถยนต์ที่เช่าซื้อส่งคืนให้แก่โจทก์มีสภาพเสียหายโจทก์นำออกขายทอดตลาดได้เงินไม่ครบถ้วนตามราคาที่ศาลชั้นต้นกำหนดในคำพิพากษาดังนี้ย่อมถือได้ว่าโจทก์ได้รับความเสียหายจากราคารถยนต์ส่วนที่ขาดไป และโจทก์ชอบที่จะเรียกร้องให้จำเลยรับผิดชดใช้ราคารถยนต์ส่วนที่ยังขาดจำนวนได้เนื่องจากเป็นความเสียหาย ที่สืบเนื่องมาจากมูลหนี้ตามคำพิพากษาในคดีก่อนและเกิดขึ้นภายหลังจากศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาในคดีก่อน มิใช่กรณีที่จะไปบังคับคดีในคดีก่อนได้ ทั้งมิใช่เป็นเรื่องที่คำพิพากษาในคดีก่อนได้กำหนดขั้นตอนการปฏิบัติตามคำพิพากษาไว้ และโจทก์ได้ดำเนินการบังคับชำระหนี้ก่อนหลังกันเป็นลำดับ จนไม่อาจเรียกค่าขาดราคาได้ เมื่อโจทก์ได้รับรถยนต์ที่เช่าซื้อกลับคืนมาในสภาพมีรอยบุบครูดสีถลอกรอบคัน กระจกหน้าแตกไม่มียางอะไหล่และไม่มีเครื่องมือสภาพของรถยนต์ที่เช่าซื้อล้วนเกิดจากความบกพร่องในการดูแลรักษาทรัพย์สินอันเป็นความผิดของจำเลยทำให้รถยนต์เสื่อมราคาและขายทอดตลาดได้เงินต่ำกว่าราคารถยนต์ที่เช่าซื้อที่ศาลกำหนดไว้ในคำพิพากษาจำเลยจึงต้องรับผิดชำระค่าขาดราคาแก่โจทก์ตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1728/2558 สัญญาเช่าซื้อกำหนดให้โจทก์ชำระค่าเช่าซื้อทุกวันที่ 15 ของเดือน โจทก์ผิดนัดชำระค่าเช่าซื้อโดยตลอด แต่เมื่อโจทก์ชำระค่าเช่าซื้อจำเลยที่ 1 รับไว้และนำส่วนหนึ่งไปหักเป็นดอกเบี้ยของการชำระค่างวดล่าช้า แสดงว่าคู่สัญญาไม่ถือเอากำหนดเวลาชำระค่าเช่าซื้อตามสัญญาเป็นข้อสำคัญ การบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อจึงต้องปฏิบัติตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 387 โดยบอกกล่าวให้โจทก์ชำระค่าเช่าซื้อภายในกำหนดเวลาที่สมควรก่อน เมื่อจำเลยที่ 1 มีหนังสือเตือนให้โจทก์ชำระค่าเช่าซื้อที่ค้างหลังจากนั้น จำเลยที่ 2 มีหนังสือบอกเลิกสัญญาโดยให้ระยะเวลาชำระค่าเช่าซื้อที่ค้างภายใน 7 วัน ถือได้ว่าเป็นการบอกเลิกสัญญาของจำเลยที่ 1 ที่ให้ระยะเวลาชำระหนี้แก่โจทก์พอสมควรแล้วจึงเป็นการเลิกสัญญาเช่าซื้อโดยชอบด้วยกฎหมาย อย่างไรก็ตามหากสัญญาเช่าซื้อมีข้อกำหนดทำนองว่าหากผู้เช่าซื้อผิดนัดให้ถือว่าผู้ให้เช่าซื้อยอมผ่อนผันการผิดนัด ต้องพิจารณาข้อสัญญาทั้งหมดเมื่อพิจารณาถึงเจตนาของคู่สัญญาในการทำสัญญาด้วย คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 5861/2545 ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 574 บัญญัติไว้เพียงว่าเมื่อมีการบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อเพราะผู้เช่าซื้อผิดนัดชำระค่าเช่าซื้อ ผู้ให้เช่าซื้อมีสิทธิริบเงินที่ให้ผู้เช่าซื้อรับไว้และกลับเข้าครอบครองทรัพย์ที่ให้เช่าซื้อเท่านั้นการที่โจทก์ผู้ให้เช่าซื้อกำหนดให้จำเลยที่ 1 ผู้เช่าซื้อต้องชำระค่าเช่าซื้อทั้งหมดในขณะที่โจทก์มีสิทธิ์กลับเข้าครอบครองรถยนต์ย่อมเป็นการใช้สิทธิที่เรียกร้องซ้ำซ้อนกันไม่สอดคล้องกับบทบัญญัติของกฎหมายดังกล่าวโจทก์ไม่มีสิทธิเรียกร้องให้จำเลยที่ 1 ชำระค่าเช่าซื้อที่ค้างชำระก่อนสัญญาเลิกกันได้ คงเรียกได้แต่ค่าใช้ทรัพย์ตลอดเวลาที่จำเลยที่ 1 ครอบครองทรัพย์อยู่ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 391 วรรค 3 และค่าเสียหายอื่นที่จำเลยที่ 1 ต้องรับผิดนอกเหนือจากค่าเสียหายอันเกิดจากการใช้ทรัพย์โดยชอบ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1611/2558 ตามสัญญาเช่าซื้อข้อ 13 ระบุในกรณีที่ผู้ให้เช่าซื้อได้รถกลับคืนมา หากนำรถยนต์ออกขายทอดตลาดได้ราคาต่ำกว่าจำนวนหนี้ที่ค้างชำระตามสัญญา ผู้เช่าซื้อตกลงรับผิดส่วนที่ขาดเฉพาะในกรณีที่ผู้ให้เช่าซื้อได้ขายโดยวิธีประมูลหรือขายทอดตลาดที่เหมาะสมเท่านั้น โดยมิได้มีข้อกำหนดว่าผู้ให้เช่าซื้อต้องแจ้งกำหนดการขายรถให้ผู้เช่าซื้อทราบก่อนขายทอดตลาด ส่วนสัญญาข้อ 11 วรรคท้ายที่ระบุว่าในกรณีที่ผู้ให้เช่าซื้อบอกเลิกสัญญาและเข้าครอบครองรถ ผู้ให้เช่าซื้อจะแจ้งเป็นหนังสือให้ผู้เช่าซื้อใช้สิทธิ์ซื้อรถยนต์ในราคาเท่ากับจำนวนหนี้ค้างชำระตามสัญญาโดยให้เวลา 7 วันเป็นเพียงข้อตกลงในสัญญา หากคู่สัญญาไม่ปฏิบัติตามข้อตกลง คงเป็นเพียงการผิดสัญญา แม้ข้อเท็จจริงฟังได้ว่าโจทก์ไม่มีหนังสือแจ้งให้จำเลยที่ 1 ใช้สิทธิ์ซื้อรถยนต์ก่อนนำรถออกขายทอดตลาด ก็ไม่ทำให้การขายทอดตลาดรถยนต์ที่เช่าซื้อเสียไปแต่อย่างใด คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1025/2551 เมื่อสัญญาเช่าซื้อสิ้นสุดลง ผู้ให้เช่าซื้อย่อมอาจบังคับให้ผู้เช่าซื้อชดใช้ราคารถยนต์ส่วนที่ขาด และค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถยนต์ได้นับแต่วันดังกล่าวตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 193/12 ซึ่งเป็นวันที่อาจบังคับตามสิทธิเรียกร้องนั้นได้ มิใช่นับแต่วันที่ผู้ให้เช่าซื้อทราบถึงจำนวนค่าเสียหาย เมื่อได้นำรถยนต์ที่เช่าซื้อออกขายทอดตลาด ขอบคุณแหล่งที่มาจากกองผู้ช่วยผู้พิพากษาศาลฎีกา